สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับ A อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็รถที่อยู่ด้านหลังของ A นะครับจะเป็นรถของตัว Platinum นะครับเป็นเครื่องยนต์ วี หก นะครับก็ในส่วนของตัวนี้นะครับมีแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับซึ่งจะบอกว่า อัตราการเร่งแรงต้นนี่ดีมากนะครับแรงปลายก็บอกเลยว่า สองร้อยห้าสิบ เหลือๆนะครับสำหรับตัว Platinum ข้างหลังนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Platinum ตัวนี้นะครับเรามาให้ในส่วนของตัวจัดแต่งจัดทรงแบบจัดเต็มแน่นอนนะครับแล้วก็มาด้วยในตัวของสีนะครับเป็นสี Ultra Grey นะครับซึ่งเป็นสีเอ่อ เหมือนจะเป็นบอลนะครับเป็นด้านนะครับแล้วก็จะออกดูเทาเทาเทาด้วยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่านะครับในส่วนของตัวที่เราจัดชุดแต่งให้กับลูกค้าไปมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับ ด้านหน้าของเราจะเห็นเห็นหลักๆเลย ที่แปลกๆนะครับหรือลูกค้าตัวนี้พอใส่เข้ามาแล้วลูกค้า request เข้ามานะครับพอใส่เข้ามาแล้วก็ดูแบบมีมิติดูเท่นะครับจริงๆแล้วใส่มานี่สวยเลยนะครับมาตัวของอ่ากระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับมาพร้อมกับตัวไฟ อ่า ambient light นะครับตรงนี้นะครับไฟสามดวงนะครับแล้วก็มีทั้งสองด้านนะครับสามดวงสองด้านนะครับแล้วก็ให้กับตัวไฟไฟสามดวงนะครับบนกระจังหน้ามาให้อีกนะครับในส่วนของตัวไฟตรงนี้จะเป็นไฟสีขาวนะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี กระจังหน้าเราเปลี่ยนนะครับเป็นสีดำเงานะครับนี่แล้วก็ หลักๆของเจ้าตัวคันนี้นะครับอ่านี่เลย ไฟหน้านะครับอาจจะดูหม่นนิดนึงนะครับซึ่งดูดุนะครับ เราทำการ wrap นะครับสีอ่าไม่ใช่ครับเป็น wrap ฟิล์มนะครับให้กับตัวไฟหน้านะครับเป็นแบบรมดำหรือเป็นสีชาชานั่นเองนะครับนี่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้สำหรับตัวเอเวอเรสต์นะครับก็คือกระจังหน้าอ่ากันชนหน้าของเรานะครับกันชนหน้าเราจัดมาในส่วนของตัว เป็นกันชนหน้าวิกเตอร์นะครับเป็นแบรนด์วิกเตอร์เลยนะครับอ่าจัดในส่วนของตัวสีดำเงานะครับเราทำมาในส่วนของสีดำเงามาให้กับลูกค้าเลยนะครับแต่กับดำด้านนะครับดำเงาดำด้านนะครับแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นสีอ่าด้านเหมือนกันนะครับ นี่ดูมีมิติด้านหน้าแบบดุนะครับ แล้วก็มาในส่วนของตัวด้านข้างกันดีกว่านะครับด้านข้างของเราเราก็จัดในส่วนของตัวคิ้วล้อวิกเตอร์นะครับสามนิ้วดำเงานะครับก็ลูกค้าอยากได้เป็นดำเงาด้วยนะครับผสมกับดำด้านไปเลยนะครับก็มันดู เท่ดีนะครับซึ่งไม่เหมือนใครแน่นอนสำหรับตัวคันนี้นะครับแล้วก็ไฮไลท์ของเจ้าตัวคันนี้นะครับเราใส่ในส่วนของตัว Mac Oasis นะครับขอบยี่สิบเป็นลายกั้น วาย สีดำเงานะครับ มากับตัวยางกิตินะครับเป็นยาง เอ ที นะครับยางออฟโรดนะครับจริงๆแล้วไปออฟโรดได้นะ เอ ที แล้วก็แต่อาจจะติดเรื่องของตัว อ่าลุยนิดนึงนะครับ แต่ใส่ยางตัวนี้มาวิ่งได้ทุกพื้นผิวถนนนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เราจัดทรงนะครับ นี่ด้านใน เราโหลดลงมาให้กับลูกค้าสองนิ้วนะครับสองนิ้วนะครับ ดูรถแล้วดูแบบเตี้ยลงมานะครับ ให้ดูมีสมรรถนะในการขับขี่นะครับ ให้ดูทรงแบบสวยนะครับ ไม่โดดมากเกินไปนะครับ นี่ แล้วก็ในส่วนของตัว Platinum นะครับ แก้มของเขานะครับ วี หก เราทำการ ติด อถอดในส่วนของตัวอะคริลิกทุกอย่างในรถคันนี้นะครับ แล้วเอาออกไปทำสีเป็นดำเงานะครับ นี่เลยดูแบบเป็นดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ ด้านข้างก็เป็นแพลตินัมนะครับนี่ ดูสวยดูมีมิติมากๆนะครับ และไฮไลท์ของเราอีกหนึ่งอันก็คือแดม นี่จะเป็นบันไดไฟฟ้านะครับ เป็นแบรนด์ของ Hammer เลยนะครับ เป็นแบรนด์ Hammer เลยนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ พอจัดทรงสองนิ้วนะครับ เก็บบันไดปุ๊บ ทรงดีมากนะครับ แล้วก็พอเปิดประตูมานะครับ จะเป็นแบบแบบนี้นะครับ แต่เราปิดประตูปุ๊บ นี่พอดูทรงรถก็คือแบบสวยมากนะครับ ในส่วนของตัวคิ้วกันสาดนะครับ เราติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวราวหลังคาเราจัดเป็นดำเงามาให้แล้ว นี่ ราวหลังคาจัดเป็นดำเงามาเลยนะครับ ให้มี มิติในส่วนของตัวด้านบนนะครับ นี่แล้วก็มาในส่วนของตัว ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังของเรานะครับไฮไลท์จะอยู่ที่นี่ท่อ ท่อของเราจัดมาเป็นท่อคู่นะครับ ซึ่งไม่เลยกับตัวรถนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ให้ดูเสียงมีมีเสียงนิดนึงนะครับ เป็นท่อของ เจ ที ซี นะครับ เป็นไทเทเนียมนะครับ เจ ที ซี ไทเทเนียมท่อคู่นะครับ ใช้งานจริงนะครับ เหยียบนี่ปูดปูดปื๊ดเลย แล้วก็ด้านหลังของเรานะครับ ไฟท้ายคาเยนนะครับ นี่เหยียบเบรกนะครับ ไฟจะติดนะครับ เป็นสีแดงนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ดูด้านหลังนี่ดุมากๆเลยสำหรับด้านหลังนะครับ และขาดไม่ได้นะครับวิกเตอร์ติดหน้าต้องติดหลังนะครับ นี่ ติดหน้าต้องติดหลังในส่วนของตัว วิกเตอร์นะครับ ด้านหลังเป็นท่อหลอกอีกนะครับ นี่ ข้างละสองนะครับสำหรับตัววิกเตอร์ของเรานะครับ นี่ เดี๋ยวดูกันเลยดีกว่าว่าอ่าอย่างหนึ่งด้านหลังของเราในส่วนของตัวไฟ เราเราก็รมดำหรือติดฟิล์มในส่วนของตัวไฟมาให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ดูมนมนดูดุดุนะครับสำหรับรุ่นนี้แต่งแบบนี้นะครับ บอกเลยโคตรดุนะครับ เดี๋ยวไปชมรอบคันดูความงดงามของตัวสีกันเลยนะครับ สีพิเศษจัดทำแบบพิเศษมาให้กับลูกค้าเลย อ่า Platinum นะครับรถที่ไม่เหมือนใครแล้วไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วส่วนของตัวเบรกของเราลูกค้าไม่ได้ใส่นะครับ แต่จะบอกว่าในส่วนของ Platinum นะครับ เราใส่ตัวเขาเองอ่ะมีเบรกดิสเบรกหน้าหลังมาให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ โอเคสำหรับเจ้าตัว Platinum คันนี้นะครับ บอกพี่ๆก่อนนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหารถในฝันของคุณแต่งทรงสุดตานะครับ ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านหรือพี่ๆหลาย ๆ ท่านกำลังตามหากันอยู่นะครับ บอกเลยที่ อาร์ เอ็ม เอ กระพึกหรือที่นี่นะครับ เรามีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับมีหมดทุกสีนะครับ สีขาวสี บรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์หายาก โชว์รูมเราส่งมอบไปแล้วทั้งหมดสามคันสำหรับสีบรอนซ์นะครับ บอกเลยว่าหายากแต่เรามีนะครับ ฝากไว้ตรงนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจไม่ว่าจะเป็นเอเวอเรสต์ทุกรุ่นหรือเรนเจอร์ทุกรุ่นนะครับ โทรมาเอได้ที่ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ เจ็ด สอง สาม ศูนย์ เก้า นะครับ แล้วเดี๋ยวเอ จัดทรงให้นะครับ อยากได้แบบไหนโทรมานะครับฝากไว้เท่านี้นะครับ ไปเจอกับเออีกที อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย